สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
คิดถึงพี่ไหม
คิดถึงพี่หน่อย น้องก้อยใจพี่ ห่างกัน อย่างนี้ น้องคิดถึงพี่ บ้างไหม อย่าลืมช่างยัน อย่าลืมช่างยัน สัญญาที่ให้ ว่าจะมาลงคลิปให้ดูทุกวัน วันนี้ก็กลับมาเจอกับช่างยันอีกแล้วนะครับ เพื่อนเพื่อน FC ทุกท่านนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับที่ไม่ได้ลงนะ โอ้โห ก็นะ ไม่อยากแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นนะ มาชมเกมกันต่อแต้มนี้ยัดเบี้ยเข้าไป โอ้เขากินตัดเข้ามาก็เอาเม็ดกินกวกเข้าไป เอ้าแล้วเขาทำไมไม่กินเม็ดล่ะครับเนี่ย เพราะว่ากินเม็ดแล้วจะเจอกินพอง <laughs> ม้ากินพองแต่นี้ก็ โยกโคนขึ้นไป โอ้โหเขากินส่วนเข้ามาอีกแล้ว จังหวะนี้ก็เอาเบี้ยกินตัดกวบเข้าไป แต้มตรงนี้นะฮะเพื่อนๆครับ มันเป็นแท่นนะมันเป็นแท่นของเขานะครับ จังหวะนี้เป็นแท่นของเขาเราก็ต้องยอมรับสภาพนะครับ แต่นี้เราเอาเรือมากดขุนเขาก็หลบ เมื่อหลบแล้วเราก็ มีตัวอื่น ไปได้ไหม แต่นี้ ดูแล้วเอาคน จัดเสริมเข้าไปก่อนดีกว่านะครับ ให้หน้าบ้านแข็งแรงทนทาน โอ้โหเขาเล่นเป็นม้ามังกรสลับเข้ามาแล้ว จังหวะนี้ไม่รู้จะทำอะไรกินตัดเข้าไปก่อนก็เข้าไปเขาใช้เม็ดกิน แต่นี้ก็ใช้ม้าขึ้นไป คู กินโคนแล้วครับนะ จับโคนเข้าไว้ก่อน เอา เขาขู่จะซ้อนเรือหรือเปล่านะ เราเอาม้ากินไม่ได้นะครับ เอาม้ากินเขา มีสองปากมีสามปากโอ้โหกินไม่ได้นะครับ จังหวะนี้แต้มนี้เรา ขยับขุนไปก่อนนะฮะโอ้โหโดนเรือกดอีกแล้ว คู่ต่อสู้กดเรามาอีกแล้วนะครับ จังหวะนี้ก็คู่ต่อสู้บ้างนะครับจะซ้อนเรือเหมือนกัน จังหวะนี้เขาแทงโอ้โหใช้เบี้ยแทง หมาเข้ามา หมากลับไม่ได้เลยนะครับนะหมากลับไม่ได้ก็มีปัญหานะครับก็เอาหมากินโขนกวกเข้าไปก่อนเลยกวกเข้าไป เขาก็ใช้ม้า กินเข้ามาเหมือนกันนะครับขู่จับกินโคนแล้วอีก โอ้โหสงสัยเกมนี้นะ ต้องมีการขายแล้วครับนะ ต้องมีการขายถ้าอยู่เฉยๆไม่ได้นะครับ แต้มนี้ ประคองรูปทรงไว้ก่อนดีกว่านะครับ นะ เอามา กลับมาผูกโคนดีกว่านะครับนะ คิดแล้วก็เอามาโยกกลับมาผูก โคนไว้ก่อน นะ ผูกโคนม้ามา ม้ามา เขากินเราเราก็มีตัวกินนะครับเรามีตำแหน่งใช้เม็ดลุกเขาได้ด้วยนะครับ โอ้โห อันนี้ ลำบากแล้วครับเขามาตัวเรือ2-3ปากเรามีแค่2ปาก เอา ทำยังไงได้นะครับแต้มนี้ไม่รู้จะทำไงนะครับโคนยังไงก็ต้องเสีย แต้มนี้ก็เอาโคน ขายเข้าไปเลยยัดเม็ดเข้าไปเอาเขากินเราก็กินเข้าไปด้วย เอาจังหวะเขาเอาม้าตีลุกเข้ามาตีลุกก็หลบแล้วครับนะ หลบไปก่อนแต่นี้ก็หลบไปหลังโคน เขาต้องเอาม้ากินลุกอ้าวเขาไม่ใช่ม้ากินลุกเขาใช้ม้ากินโคนเอากินโคนแบบนี้ก็กินเข้าไปด้วยกวบเข้าไป แต้มนี้เบี้ยเราขาดนะครับก็ต้องรับสภาพนะครับนะเพราะว่าเขาอยู่กันหลายปากเหลือเกินนะครับ จังหวะนี้เขาใช้เรือมากิน อ้าวใช้เรือมากิน ผมก็เอา เม็ดนะผ่องไปทีนึงก่อนนะผ่องไปก่อนแล้วก็เอา ม้าเข้าไปจับอ้าวไม่ใช่ ม้าได้ม้า เอาม้าไปจับคูกินเรือ เขาก็ตีลุกก็เอาขุนมุดขึ้นไปเขาตีลุกก็มุดขึ้นไป หมาเราตีผ่องได้อีกต่างหากนะครับเพื่อนๆนะ จังหวะนี้เขาตีลุกมาแล้ว เขาเอาเรือมากดไหมกดหน้าขุนไหม หน้าขุนเรากดเม็ดนะ เขาจะกดไหมโอ้ยเขามาต่อม้าแบบนี้เราไม่เอานะครับ ตัวไม่มีเล่นนะครับนะ จังหวะนี้ก็เอาม้า พองเข้าไปก่อนหนึ่งทีลงให้ดีนะครับลงไม่ดีเนอะลุกฆ่านะครับ แล้วเราก็จะเอาตีไม่ได้ตีลุกไม่ได้นะครับ ตีต่อม้าก็ไม่ได้ แต่นี้ก็ เอา เรือออกนะเรือออกมาจับโคนดีกว่านะครับนะ เพราะว่าโคนเขาไม่มีอะไรผูก แต่นี้ก็เอาเรือมากดโคนเข้าไว้โอ้โห เอาเล่นไปเล่นมาเวลาเหลือ57อีกแล้วโอ้โห ไวไวงั้นต้องรีบเดินแล้วครับนะหมากรุกแต้มนี้ก็เอาเบี้ยยัดโคนเข้าไปโอ้โห ไวๆนะครับเหลือ50กว่าวิแล้วไม่ทันอีกแล้วครับเพื่อนๆครับโอ้โหหายใจหายคอไม่หมดอ้าวเขาตีลุกแบบนี้ก็เอามากินฟรีก็เข้าไปกินเรือด้วยโอ้โหกูต้องสู้หล่นหรือผมหล่นเนี่ยฮะ ไปกินม้ากันไปแล้วนะครับโอ้ยตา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 ยเอา แบบนี้หมาฟรีไว้แล้วครับ เอาเขากินหมาแบบนี้ก็เอา ขุนเอาเม็ดกินดีกว่าเม็ดกินก็เข้าไปโอ้ย หายใจไม่ทั่วท้องนะครับนะเวลาก็จะหมดนะครับโอ้โห เอาก็ตีลุกไม่ได้นะตีลุกข้างบนไม่ได้มีม้ายืนอยู่เอาแต่นี้เขา เอา เรือมากดม้าก็เอาเรือกินลุกเข้าไปผ่องเข้าไปแล้วก็ผ่องไปอีกทีนึงไปไหนโอ้เขาออกไม่ได้ลงไปด้านล่างลงไปด้านล่างนะครับแต่นี้ก็เรือลำนี้มีเอาผ่องไปอีกทีนึงหลบให้ดีนะครับหลบไม่ดีมีจนนะครับอ้าวหลบแบบนี้ก็ เรือลุกเข้าไป จนสวยงาม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันเยอะๆนะครับนะช่างยันก็ไม่ลืม FC ทุกท่านนะครับมีเวลาจัดให้แน่นอนทุกๆวันนะครับถ้าไม่มีเวลาแล้วก็ไม่ว่างก็ต้องขออภัยนะครับ เพื่อนๆนะเข้าใจคนรอนะครับวันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับบ๊ายบาย